เรื่องอายุยืน อายุยืนช่วยเหลือตัวเองได้ก็มี อายุยืนมีลูกหลานเลี้ยงดูก็มี อายุยืนอยู่อย่างเดียวดายก็มี อายุยืนอยู่นานถึงสี่แผ่นดินก็มี อายุยืนหลงหลงลืมลืมก็มี อายุยืนกิเลสหนาก็มี อายุยืนปล่อยวางก็มี อายุสั้นหรืออายุยืน ก็เป็นเพียงการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปของชีวิตเท่านั้น การมีอายุยืนเป็นโอกาสอันดีของผู้บำเพ็ญที่จะได้ปฏิบัติตนต่อไป ไม่ต้องรอชาติหน้า ผู้มีอายุยืนแล้วไม่ได้บำเพ็ญ ชีวิตยืนยาวที่ได้มาก็สูญเปล่า หัวใจของการมีชีวิตอยู่ คือการได้บำเพ็ญความดี เพราะการบำเพ็ญความดีจะเป็นเสบียงบุญให้เราไว้ใช้ในโลกเวียนว่ายตายเกิดต่อไป จนกว่าจะถึงพระนิพพาน